น้อมกราบพระอาจารย์ธีร พระไร้นามและพี่น้องในกลุ่มปัญญาวิมุตติและผู้ชมทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะครับ กับผมสุวิทย์สายพันธ์ หรือชื่อเล่นว่าแจ็คนะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะครับให้ใช้ชื่อรูปเสียงและข้อมูลที่จำเป็นเพื่อการทำสื่อของกลุ่มปัญญาวิมุตติ เพื่อเผยแพร่ธรรมะให้เป็นประโยชน์ต่อคนฟัง นะครับสามารถเผยแพร่เป็นสาธารณะทุกช่องทางและใช้ได้ตลอดไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ผมจะมาพบ ธรรมะของพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม ผมเองนั้นก็ได้ผ่านประสบการณ์การปฏิบัติ นะครับมาอย่างไรบ้างนั้น ก็ติดตามเลยนะครับมาวันนี้ ตั้งแต่ในวัยเด็ก จนถึงอายุสิบแปดปีนะครับผมก็อยู่กับแม่ นะครับ ขอคุณแม่ก็คอยให้ ไปทำบุญตักบาตรฟังธรรมที่วัดใกล้ๆบ้านนะครับ ก็ผมก็ขอขอบพระคุณแม่และพ่อที่ให้โอกาสลูกคนนี้นะครับได้พาชนะมนุษย์ มาในภพนี้ชาตินี้ นะครับผมเองนั้นก็เกิดที่แดนอีสานนะครับก็คือจังหวัดอุดรธานี พออายุได้ห้าขวบนะครับแม่ก็พาย้ายมาอยู่ทางเหนือคือจังหวัดน่านก็มาเรียนประถม มัธยมอยู่สิบสองปี นะครับ ก็ พูดภาษาเหนือได้นะครับก็อู้กำเมืองเป็นเหมือนกันนะ นะครับแต่ตอนนี้ขอเป็นภาษากลางก่อนนะครับ พออายุสิบแปด ก็เข้ากรุงเทพนะครับ มาเรียนปริญญาตรีนะ เรียนวิศวะลาดกระบังนะครับพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หลังจากนั้นพออายุได้ยี่สิบปีก็มีเสียงในใจมาบอกว่า ยี่สิบปีแล้วมีแฟนไหมนะครับ ก็ มีแฟนนะครับ ก็ได้มีลูกคนหนึ่ง นั่นแหละครับก็เป็นต้น กำเนิดของความทุกข์ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตหลังจากนั้น ก็เมื่อแฟนคนนั้นเขาก็พาผู้ชายคนหนึ่งมา มาว่าจะขอไปอยู่ด้วยกับผู้ชายคนนั้น แรกๆผมก็อึ้งสตันไปนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องยอมยกให้เขาไป ถ้าหากเขาดูแล ได้ดีกว่าที่เราดูก็ยอมยกให้ นะครับ ความทุกข์ครั้งนั้นก็ทำให้ผมคิดหาทางออกนะครับ โดยการพึ่งธรรมะ จึงค้นหาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่จะสอนธรรมะนะครับตั้งแต่ อายุยี่สิบสอง นะครับตราบจนถึงทุกวันนี้ก็อายุห้าสิบเอ็ดปีก็ประมาณร่วมสามสิบปีละ นะครับ ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกสายธรรมในเมืองไทยยุคนั้นยุคนั้นน่าจะเป็นยุคฟองสบู่แตกนะครับตั้งแต่ปีสองห้าสี่สอง ผมก็แบก ร่างกายอันหนักอึ้งเนี่ยแหละไปเรียนรู้ ทุกรูปแบบยืนเดินนั่งนอนกินเรียนรู้ธรรม จนนะครับก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางท่านก็ได้ละสังขารไปนะครับ ทีละท่านทีละท่านนะครับเพื่อส่งไม้ต่อให้ครูบาอาจารย์รุ่นถัดไป ครับในยุคนั้นก็จะมีหลวงตามหาบัวนะครับที่ท่านละสังขารไป หลวงพ่อจรัญแห่งวัดอัมพวัน ท่านอาจารย์โกเอนก้านะครับคุณแม่สิริกรินชัยนะครับ ก็ท่านที่ได้กล่าวนามมานี้ก็ได้ละสังขารไปแล้วนะครับ ก็เมื่อผมได้เรียนรู้ธรรมด้วยปฏิปทา จากท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะครับก็ด้วยการที่เราปฏิแบกนะครับคือแบกกาย มาเรียนมาปฏิบัตินะครับมันก็จวนเจียนแล้วแหละแต่มันก็ไม่พ้นกายสักทีติดอยู่ที่กายอยู่นี่แหละนะครับ จน เมื่อไม่นานมานี้นะครับปีที่แล้วผมก็เปิดฟังธรรมะ จากทุกช่องต่างๆในแอปแดงนะครับ ฟังแต่เรื่องขันธ์ห้า อริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาทนะครับ ในขณะเดียวกันก็ตั้งสัจจะปรารถนาความหลุดพ้นนะครับ ให้จบกิจภายในภพนี้ชาตินี้ นะครับทุกวันเลยนะก่อนที่จะออกไปทำงาน แล้ววันหนึ่งนะครับขณะฟังธรรมในช่องปกติที่เคยฟังนะครับพอฟังจบลงก็มีคลิปหนึ่งเลื่อนเข้ามาธีระ พระไร้นาม มือเจ้ากรรมมันมันก็ปัดหนี ปัดอย่างนั้นปัดทิ้งไปอยู่สองสามครั้ง นี่ก็เลยมาพิจารณาด้วยจิตว่ามันต้องมีเหตุเป็นแน่ นะครับ ในที่สุดก็หนีไม่พ้นธรรมนะครับก็จึงน้อมใจมาฟัง แรกๆก็ฟังอยู่ที่ช่องแค่รู้ก็จบแล้วนะครับ อ่าอันนั้นน่าจะเป็น อี พี อ่ะน่าจะเป็น เอส พี ศูนย์หนึ่งหก นะครับเป็นธรรมะพิเศษรู้แจ้งด้วยจิต นะครับ และอีกช่องหนึ่งก็คือช่องจิตอิสระนะครับเรื่องกิจจบกิจนะครับ อี พี หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ ส่วนช่องอื่นนะครับช่องหลักเลยก็คือช่องพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ นี่ผมฟังที่ อี พี หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ก็ พอฟังที่ อี พี เอส พี ศูนย์หนึ่งหกเนี่ยนะครับ ก็มาถึงตอนที่พระอาจารย์เทศเรื่องให้ลงจากหลังม้า แล้วหันกลับมาดูซิว่าม้าตัวนี้ พาเราว่ายวนเปลี่ยนภพชาติมานับไม่ถ้วนนะ พอได้ฟังถึงตรงนี้ผมน้ำตาคลอ พิจารณาต่อไปอีกนิดก็นั่งร้องไห้สังสังเวชตัวเอง ว่า เรามันช่างฉลาดดักดานอะไรเหลือเกิน นะครับ ซึ่งขณะนั้นก็เพิ่งเพิ่งผ่านการเดินทางโดยเครื่องบินนะครับ กลับมาจากการปฏิบัติธรรมที่ภูเก็ต จึงพิจารณาแล้วบอกกับตัวเองว่า นี่ไงล่ะ <laughs> ที่เรานั่งเครื่องบินไปกลับมาเนี่ย ก็ขอ จิตมันก็บอกว่าต้องบอกกัปตันแล้วนะครับ กัปตันที่ขับเครื่องบิน ว่ากัปตันเธอพักได้แล้ว นับแต่นี้ เธอไม่สามารถขับเครื่องบินพาเราไปไหนมาไหนได้อีกแล้ว แค่นั้นแหละก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น เมื่อกระผมเข้าใจในการทำนี้นะครับ ก็ ยังคงฟังธรรมะอยู่ตลอด ทุกวันนะครับ แล้วก็ในการดำเนินชีวิตประจำวัน นะครับ มามีอะไรกระทบก็รู้ทัน บางครั้งก็รู้ไม่ทัน ก็รู้ว่ารู้ไม่ทันนะครับ แล้วก็เปิดธรรมะของพระอาจารย์เนี่ยในขณะทำงานนะครับ ผมผมขายของอยู่ที่ตลาดนะครับ ก็มีโอกาสเปิดเปิดที่กลางตลาดเลยนะครับ ก็ถ้ามีใครเข้ามาถามว่านี่ ฟังธรรมะของใครอยู่ก็แนะนำนะครับเข้าไปว่าเนี่ยของพระธีระพระไร้นามนะครับ พระอาจารย์ธีระพระไร้นาม ก็ไปหาฟังได้ตามแอปแดงแอปฟ้านะ ชื่อพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ นะ และอีกอย่างหนึ่งคือวันหนึ่ง ผมก็นึกถึงพี่ชายคนโตที่อยู่จังหวัดหนองคายนะครับ แล้วก็อายุได้หกสิบปีแล้วจึงโทรไปถามสารทุกข์สุขทุกข์กันนะครับก็ไม่ได้คุยกันมานานเป็นสิบปี ซึ่งก็รู้ว่าพี่กำลังอยู่ในห้วงของความทุกข์จากคนรอบข้างในครอบครัวนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่ ผมก็นึกได้ว่าเออผมก็จะจัดเตรียมส่งวิทยุธรรมะของพระอาจารย์ให้พี่เขาได้ฟังดูนะครับ นะครับ ก็เพราะที่ของพระอาจารย์นั้นท่านก็มีภาษาอีสานด้วยนะครับ ซึ่งผมก็สั่งทั้งภาษาอีสานและภาษากลางนะไปให้พี่ชายผมเผื่อท่านจะได้ฟัง และส่วนทุกท่านนะครับที่ได้ฟังคลิปนี้ท่านก็สามารถหาฟังธรรมะ ที่สอนแต่แก่นธรรม ซึ่งก็มีหลายภาษาหลายช่องทางนะครับ โดย ก็จะไม่มีการเรี่ยไรใดๆทั้งสิ้นไม่มีค่าสมัครไม่มีการทำกฐินผ้าป่าใดๆเลยนะครับ ก็ สามารถไปหาดูได้นะครับ รับชมรับฟังได้ที่แอปแดงแอปฟ้าชื่อว่าพ้นทุกข์ได้เพราะรู้นะครับ แอปดำหรือต่อต่อนะครับ ชื่อว่าธีร พระไร้นาม แอปเขียวนะครับแอปปัญญาเก้านะครับแอปแล้วก็ P A N Y A แล้วก็เลขเก้านะครับ ส่วนเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ก็ ไป browse ได้ที่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ปัญญาวิมุตติ ดอท คอม นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะมีให้ฟัง นะครับ ทั้งไทย นะครับธรรมะภาษาไทยกลางอีสานภาษาอังกฤษภาษาจีนญี่ปุ่นนะครับเยอรมันนะครับก็เดี๋ยวก็จะคงมีภาษาอีกหลายๆภาษาขึ้นมานะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือจะมีการสอนธรรมะให้กับเด็กๆเยาวชนด้วยนะครับจะได้ปลูกฝังให้เขาได้เติบโตมาเป็นกำลังของชาติที่ดีต่อไปนะครับในอนาคต ก็อยากจะแนะนำพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับสามารถติดต่อพาบุตรหลานมาเรียนได้นะ ที่แอปเขียวนะที่แอปปัญญาเก้า นะครับก็ธรรมทานในครั้งนี้ ผมก็ขอให้จงสำเร็จแด่ทุกท่านที่ได้มีโอกาสมารับชมรับฟัง เพื่อความรู้แจ้งตื่นรู้อยู่ภายในจิตตนจนพาตนพ้นวัฏทุกข์นี้ให้ได้นะครับขอให้ทุกท่านจงบรรลุธรรมโดยฉับพลันเทอญสาธุสาธุสาธุ